อย่าไปฉีดไข่ไว้ไปไล่ฝั่งนู้นดิไล่จากท่อมา ฉีดไล่จากท่อมา โอ้พินเนี่ยถ้าติดหมดนะ
ครับสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรา พาทุกท่านนะครับเข้ามา เยี่ยมชมนะครับเยี่ยมชมประสิทธิภาพการผสมเทียมของเราในครั้งนี้นะครับ เรา ทำทั้งหมดนะครับก็คือวันนั้นก็คือเพาะปลาผสมเทียมปลาเวียนเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด2แม่นะครับ2แม่ใหญ่นะครับแม่ปลาเวียนไซส์10กิโลแล้วก็ แม่ปลาเวียนแคระอีก1ตัวครับแล้วก็ปลาพลวงหินอีก1ตัวนะครับ รวมทั้งหมด3ตัวนะครับวันนั้นที่เราทำการผสมเทียมนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้ก็ ครบเวลา48ชั่วโมงนะครับที่เรามา ตรวจสอบครับตรวจสอบเกี่ยวกับประสิทธิภาพการผสมติดของทีมงานเรานะครับ
ไล่ครับฉีดนี้ เอาไป
เนื่องมาจากเรามีสมมติฐานที่ว่า ถ้า
ยังครับไม่เสียครับ
พ่อแม่พันธุ์ถ้าแม่พันธุ์ปลาเวียนนะครับไม่ว่าจะขนาดเท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าได้รับ ตัวสเปิร์มนะครับคือถ้านำมาผสมกับตัวเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับที่มีอายุมากกว่า10ปีขึ้นไปนะครับมันจะ คุณภาพของสเปิร์มมันจะไม่สามารถที่จะผสมติดได้นะครับซึ่งอันเนี้ย
ฉีดไล่
ก่อนหน้านะครับก่อนหน้าที่เราจะ
ไม่เสียวันนี้ใส่หมดอะ 700% นะ
ใช้ตัวผู้นะครับในการผสมกับตัวเมียนะครับเรา เริ่มเห็นความผิดปกติของเซลล์สืบพันธุ์ตัวผู้นะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของปลานะครับของปลาที่มีอายุนะครับที่มีอายุมากกว่า10ปีขึ้นไปเนี่ย มันจะเริ่มเหนียวและข้นนะครับ พอเราเทน้ำเข้าไปนะครับไอตัว สารที่ใช้หล่อเลี้ยงสเปิร์มครับ ที่เป็นสีขาวๆขุ่นๆครับคือที่ท่านเห็นสีขาวๆขุ่นๆนั้นน่ะ มันไม่ได้แปลว่ามันจะมีตัวสเปิร์มข้างในนะครับท่านต้องแยกให้ก่อนนะครับว่าในตัวน้ำสเปิร์มเนี่ยนะครับ ออกมาเนี่ยมันจะมีน้ำสีขาวๆนะครับไอ้นั้นน่ะคือน้ำเลี้ยงของสเปิร์มนะครับแต่ด้านในน้ำเลี้ยงมันจะมีตัวเซลล์เรียกว่าเซลล์สเปิร์มอยู่นะครับซึ่งเป็นหัวกลมๆแล้วก็มีหางยาวๆนะครับก็จะว่ายวนไปวนมาอย่างเงี้ยนะครับ จะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่เราตั้งสมมติฐานไว้ว่า ปลาตัวผู้ตัวนี้เป็นปลาที่เราขุนเลี้ยงครับคือให้กินอาหาร อาทิตย์หนึ่งก็ 2-3 รอบนะครับคือ เราเองก็ไม่ได้มีข้อมูลครับข้อมูลเกี่ยวกับตัว เซลล์สืบพันธุ์ของปลาเพศผู้เนี่ยคือบอกตรงนะครับว่า ในงานวิจัยต่างๆเนี่ยจะยังไม่ปรากฏนะครับยกเว้นกุ้งถ้ากุ้งเนี่ย
ไล่ฝั่งนู้นก่อน
มีการศึกษาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องมาจากว่า ประเทศเราเนี่ยจะ ทำการวิจัยตาม ตามสภาวะเศรษฐกิจของสัตว์แต่ละชนิดนะครับไม่ได้มีการวิจัยนำร่องก่อนล่วงหน้านะครับนี่คือสิ่งที่ว่า เราต้องทำใจนะครับว่าเนื่องมาจากด้วยงบประมาณของประเทศมันมีจำกัดนะครับงั้นสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจขึ้นมาปั๊บเนี่ย รัฐบาลนะครับหรือว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องก็จะทุ่มงบประมาณไปเพื่อที่จะทำการวิจัยให้กระจ่างนะครับให้กระจ่างถึงขั้นว่า ระดับ DNA ระดับโมเลกุลนะครับก็คือต้อง ใช้คำว่าให้ความสำคัญนะครับกับชนิดปลาที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจเป็นลำดับต้นๆก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเรามีสมมติฐานไว้2ส่วนนะครับส่วนแรกคือเรามองที่ตัวเพศผู้นะครับ เรามองว่าสเปิร์มไม่มีความแข็งแรงนะครับซึ่งพอเราเอาไปเช็คกล้องนะครับ ปรากฏว่าสเปิร์มมีครับสเปิร์มมีแต่ว่า ปรากฏว่าสเปิร์มส่วนใหญ่นะครับนี่คือสิ่งเป็นองค์ความรู้ใหม่นะครับสเปิร์มส่วนใหญ่ก็คือเป็นหัวขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็หางสั้นนะครับก็เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะทำไม สเปิร์มปลาเวียน ที่มีอายุมากกว่า10 ปีขึ้นไปเนี่ย หัวสเปิร์มเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็หางจะสั้นหมายความว่าไงครับหมายความว่ามันใหญ่แต่หัวครับแต่ว่ามันเวลามันว่ายน้ำเข้าไปผสมกับไข่เนี่ยว่ายไม่ได้อะนะครับเนื่องมาจากอ้วนเกินหรือเปล่านะครับอันนี้คือเราสมมติฐานอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาเซลล์สืบพันธุ์ของปลาเวียนนะครับที่มีอายุ สัก2หรือ3ปีขึ้นไปครับแต่ว่าจะไม่ให้เกิน5ปีนะครับไปตรวจเช็คสเปิร์มว่าถ้าเกิดว่าสเปิร์มของปลาเวียนนะครับที่อายุน้อยครับมันมีความสมบูรณ์คล้ายๆกับสเปิร์มพวก ปลาทั่วไปนะครับก็คือ มันก็อาจจะใช้เป็น ข้อ เป็นคำตอบหนึ่งนะครับที่จะอธิบายได้ว่า ความไม่เหมาะสมของปลาเวียนเพศผู้เนี่ย ถ้าเป็นอายุมากกว่า10ปีขึ้นไปก็คือไม่ควรเอามาเป็นเพศผู้นะครับไม่ควรเอาเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับก็คือถ้าจะใช้คือใช้ปลาเวียนที่มีอายุ ไม่เกิน5ปีดีกว่านะครับจะปลอดภัยกว่านะครับอันนี้คือเป็นงานชิ้นหนึ่งนะครับที่เราก็ สามารถสรุปข้อมูลได้บางส่วนนะครับว่า ตัวผู้ที่ใช้นะครับคือของปลาเวียนนะครับก็คือไม่ควรเกิน นะครับไม่ควรเกินอายุ5ปีนะครับแล้วก็น้ำหนักก็คือ ผมมองว่าไม่น่าจะเกินสัก5กิโลกรัมกำลังดีนะครับถ้าเกิดว่าเกินนั้นก็คือหนึ่งมันไม่เหมาะสมในหลายๆด้านนะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราคาดการณ์ว่า ไข่มันไม่น่าจะฟักนะครับเพราะหนึ่ง ไอ้คุณภาพน้ำนะครับน้ำที่เราใช้อยู่นะครับซึ่งตอนแรกเราก็พยายามที่จะกรองนะครับกรองซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับแต่ทีนี้ตัวน้ำที่เราเอามาใช้เนี่ยมันเป็นน้ำนะครับที่ผ่านมาจาก ที่เราไปดึงนะครับดึงมาจากป่าต้นน้ำจริงๆเลยนะครับก็คือจุดนั้นคือไม่มีคนเข้าไปครับเป็นป่าที่เป็นภูเขาครับที่สูงกว่านี้ไปอีกนะครับคือมันต้องใช้ท่อประมาณ5กิโลเมตรนะครับในการไปดึงน้ำทีนี้ เวลาเราดึงน้ำออกมานะครับเราจะจ่ายไปกับแท้งขนาด50ตันนะครับที่อยู่บนเขาเหนือบ่อที่เราทำขึ้นไปอีกนะครับ
เหมือนเดิมไหม
ทีนี้บ่อ <coughs> นั้นนะครับก็คือน้ำมามันก็
โอเคเลยอ่ะ
เป็นตัวสต็อกน้ำไว้ก่อนนะแล้วก็ปล่อยต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับทีนี้ปล่อยมายังบ่อชาวบ้านนะครับ สิ่งที่เราเจอนะครับคือสิ่งที่มันมากับน้ำนะครับ มันเป็นตะกอนหินนะครับเป็นตะกอนหินขนาดเล็กนะครับเป็นตะกอนพวกผาต่างๆนะครับที่น้ำกระแสน้ำเวลามัน ฝนมันตกมานะครับน้ำมันก็ชะมาเรื่อยๆครับ เราเอามาตรวจสอบดูนะครับเราพบว่าตัวละอองน้ำเล็กๆเนี่ยมันมีเศษของหินผานะครับหินผา ซึ่งเป็นเศษแหลมๆนะครับเศษดูแล้วมันเอ๊ะทำไมมันแหลมๆนะคล้ายๆกับเข็มนี่แหละครับ ซึ่งตอนแรกเรา มันก็ไม่ได้ตกตะกอนเราเห็นหรอกครับแต่ว่าพอเราเอาไปส่องใต้กล้องดูเนี่ยเราสังเกตเห็นชัดเจนนะครับคือทีนี้ผมมองว่าพอเราโรยไข่เข้าไปนะครับเราโรยไข่เข้าไป พอตะกอนเหล่านี้ตกมานะครับ ตกมาสะสมเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตัวหินผาที่เป็นเศษหินผาเนี่ยนะครับ มันอาจจะ ไปทำให้เซลล์ไข่ เสียพูดง่ายนะครับคือไอ้เข็มเนี่ยเหมือนกับตัวคนเรานะครับถ้าสมมุติว่าในอากาศมันมีแต่เข็มขนาดเล็กๆอ่ะซึ่งบางครั้งเราเองก็มองไม่เห็นนะครับ ไปทิ่มโดนจุดใดจุดหนึ่งของไข่ครับซึ่งไข่เองมันก็เป็นเซลล์ที่เปราะบางอยู่แล้วนะครับมันอาจจะทำให้นะครับอาจจะทำให้ ไข่ที่มันกำลังฟักตัวเนี่ยมันเสียได้นะครับซึ่งเราก็ตามดูไข่ก็มีการแบ่งเซลล์ครับแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งนะครับไข่ก็จะหยุดนะครับหยุดแบ่งเซลล์โดยที่ว่าไม่ทราบสาเหตุนะครับ ในขณะที่ข้อมูลอีกตัวหนึ่งก็คือสภาพอากาศนะครับสภาพอากาศ ผมว่าช่วงที่เราเพาะคือ มันเป็นช่วงที่มีฝนตกมาต่อเนื่องนะครับ จึงทำให้สภาพอากาศมันเย็นแต่เราเคยทำเมื่อปีที่แล้วครับมันไม่มีผลเลยนะครับถ้าสภาพอากาศฝนตกยังไงครับ การแบ่งเซลล์ของไข่ก็ยังคงมีต่อเนื่องนะครับซึ่งมันไม่ได้มีผลนะครับ ทีนี้แต่ปีนี้คือเราเจอปัญหาคือเรื่องของตะกอนที่มากับน้ำที่เป็นเศษหินผาขนาดเล็กนะครับเล็กมากๆเลยครับก็คือกรองก็ยังออกนะครับแต่ว่าพอเราไว้ 24 ชั่วโมงครับมันจะมีการตกตะกอนที่เป็นสีดำๆที่ท่านเห็นนะครับ พอมันตกมานานๆเข้าอาจจะมีส่วนนะครับอาจจะมีส่วนที่จะทำให้ตัวเซลล์ไข่มันเสียหายได้นะครับแต่ในอีกมิติหนึ่งนะครับอย่างกลุ่มปลาเวียนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เวลามันผสมพันธุ์วางไข่นะครับมันจะ ตัวเมีย1ตัวบางทีมีตัวผู้มาประมาณ 4-5 ตัวนะครับมันมาไล่นะครับไล่แล้วก็ตัวเมียเนี่ยเวลาเขาผสมพันธุ์นะครับเขาจะใช้ครีบหลังเขานะ ปัดไอ้พวกหาดหินขนาดเล็กนะครับเป็นหินขนาดเล็กที่อยู่ตามหาดต่างๆนะครับจากนั้นเขาก็ฉีดนะครับฉีดไข่เนี่ย โดยที่ตัวผู้ประกบซ้ายขวามันก็ไข่มันก็จะตกเข้าไปในตัว ไอ้ร่องหินน่ะที่มันเป็นรูครับแล้วเขาก็ใช้หิน ใช้ตัวหางเขาว่าปัดซ้ายปัดขวานะครับให้ตัวเซลล์ไข่ของเขาครับฝังอยู่ในชั้นหาดหินนะครับซึ่งผมมองว่า อันนี้อาจจะเป็นร่องรอยของธรรมชาติอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาบอกเราว่า ความบอบบางของเซลล์ไข่ของเขาเนี่ย เขาอาจจะต้องการการคุ้มกันจากตัวให้มันปลอดภัยจากไอตัว กระแสน้ำนะครับที่มันพัดพาเอาพวกเศษหินผาต่างๆเข้ามานะครับอันนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับอีกประเด็นที่2ที่เราสังเกตได้ ปลากลุ่มนี้ส่วนใหญ่เวลาวางไข่ครับเขาจะเข้าไปในโพรง เป็นโพรงหินนะครับโพรงหินขนาดว่า กะว่าปลาเขาลอดเข้าไปได้ครั้งละ2หรือ3ตัวเขาจะไปวางไข่ไว้นะครับแล้วก็ตีที่หาดหินในโพรงหินครับที่เราเจอคือเราไปเจอลูกปลาที่กำลังฟักนะครับกำลังฟักแล้วอยู่ในโพรงหินนะครับซึ่งในโพรงหินเนี่ยส่วนใหญ่น้ำน่ะมันจะ
ข้างในมันจะ
กระแสน้ำมันจะไม่เข้าไปเยอะนะครับ
นี่ครับมันจะมี
ซึ่งอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ว่า ปัญหาการผสมติดน้อยของพวกปลากลุ่มเนี้ยนะครับมันอาจจะมีผลมาจากที่ ผมได้เล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งนอกจากนั้นนะครับนอกจากแต่ว่าปัจจัยไอตัว ปัญหาหลักๆนะครับที่เราวางไว้ว่าสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ปลา
มันยังเป็นปกติ
มันไข่ออกมามันไม่ฟักเป็นตัวนะครับคือหนึ่งผมมองที่ตัวสเปิร์มอันนี้คือลำดับแรกเลยนะครับว่า
แต่ว่า
สเปิร์มเนี่ย
ตะกอนไม่น่าจะมีผล
เดี๋ยวรอบประมาณสัก ต้นเดือนตุลาคมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเพาะผสมพันธุ์อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเพาะผสมพันธุ์แล้วทีเนี้ย เราอาจจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าตกลงเนี่ยการ
ต้องล็อก
ฟักไม่ฟักของไข่กลุ่มพวกปลาพลวงปลาเวียนเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวประมาณสักนี่ครับ สักวันที่ 15-16 นี่แหละครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเพื่อเพาะปลาพลวงนะครับเพื่อเพาะปลาพลวงหินอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ปลาเวียนนะครับแล้วก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ทางทุกท่านเห็นนะครับว่า สาเหตุที่มันผสมติดน้อยเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับซึ่งปลาพลวงกลุ่มนี้ครับเราก็ได้ใช้ประสบการณ์ครับประสบการณ์ที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่กระบวนการเตรียมพ่อแม่พันธุ์การเตรียม อาหารสำหรับขุนเลี้ยงนะครับก็คือเราค่อนข้างจะละเอียดส่วนนี้ครับแล้วก็กระบวนการเพาะต่างๆนะครับซึ่ง น่าจะพร้อมครับน่าจะได้องค์ความรู้แล้วก็ สามารถที่จะตอบโจทย์ว่าทำไมมันมีการผสมติดมากน้อยนะครับให้ทุกท่านได้ รับชมในคลิปถัดไปนะครับผม
อย่างน้อยถ้ามันเปลี่ยน
นอกจากการเพาะ ปลาเวียนนะครับในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือเนี่ยยังมีปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับ
วันพรุ่งนี้น่าจะเริ่มเห็นจุดดำ
ที่ผมมองนะผมมองว่ามันน่าจะ มีแนวทางที่จะพัฒนาตัวเขาให้กลายเป็นปลาเศรษฐกิจได้นะครับที่
ๆมันน่าจะมีต้นทาง
ผมเจอมานะครับก็คือพวก ปลาจาดนะครับ ปลาจาดในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือเนี่ยเส้นน้ำว้าเรียกปลาจาดน้ำว้านะครับมีอัตราการเจริญเติบโตเนี่ย ค่อนข้างเร็วนะครับ ผมยกตัวอย่างคือเกษตรกรเอาลูกพันธุ์ปลาเนี่ยขนาด ประมาณนิ้วชี้เราเนี่ยแหละครับประมาณนิ้วชี้เราเอามาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเนี่ยผมทดลองเลี้ยงผมใช้ตัวอาหารกึ่งเปียกคือผมใช้ตัวพวกโครงไก่พวกเศษเลือดพวก มันหมูมันไก่นะครับมาบ
พักผ่อนขนาดไม่ได้ให้อะไรมัน
ดผสมรำนะครับบดผสมรำคือเหมือนที่เราให้ปลาดุกนี่แหละครับเรามาบดผสมรำเสร็จแล้วครับผมก็เอาไปหมักนะครับไปหมักที่4องศานะครับไม่ใช่ว่าหมักไว้อุณหภูมิข้างนอกนะครับคือหมักที่4องศาครับในตู้แช่นะครับ ตู้ฝาเปิดบนก็ได้นะครับท่านหมักไว้ก่อนนะครับพอเราหมักไว้นานๆนะครับ
บ่อนี้เป็นปลาพวงนะ
ประมาณสัก3 หรือ 4 วันเนี่ย ไอ้แก๊สที่มันเกิดขึ้นในพวกโครงไก่ทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มเกิดแก๊สขึ้นนะครับพอมันเริ่มเกิดแก๊สเนี่ยในขณะที่มันเกิดแก๊สเนี่ยไอ้ผิวข้างนอกของตัวอาหารมันจะถูกเคลือบโดยไขมันที่มันอยู่ในโครงไก่นะครับแล้วก็โดยอุณหภูมิที่มันเย็น
มีไข่
นะครับทีนี้พอเราเอาไปให้ปลามันกินนะครับ มันก็คือเอาไปทั้งก้อนแข็งๆนี่แหละครับ จากที่เป็นอาหารกึ่ง
ไข่อยู่กลางด้วยครับอาจารย์
อาหารพวกอาหารสดที่มันจมครับมันจะกลายเป็นอาหารสด
ขาวๆหมดเลยนะ
อาหารกึ่งเปียกที่สามารถที่จะลอยน้ำได้นะครับซึ่งตัวเนี้ยไอ้กลุ่มปลาจาดเนี่ยมันจะสามารถที่จะกินได้ง่ายกว่านะครับกินได้ง่ายกว่าอาหารที่มันจมลงไปนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับแต่ว่าผมทดลองคือผมใช้ พื้นที่ในบ่อดินนะครับในบ่อดินที่มีน้ำไหลผ่านตลอดเวลานะครับ
เหมือนไม่ยังไม่เสียหรือว่ามันกำลังเพิ่งฟัก
น้ำเป็นน้ำไหลมาจากห้วยนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับเราทดลองเราให้ปลา เขาอยู่ในบ่อที่มีการคือเราพยายามจำลอง
สองบ่อนี่ครับไฟพิการ ตัวที่นึง
ลำน้ำต่างๆให้มันสภาพบ่อให้มันเหมือนกับตัว ลำน้ำต่างๆนะครับ ปรากฏว่าพอครบ12เดือนนะครับอันนี้ผมทดลอง12เดือนเราได้ไซส์อยู่ที่ประมาณนะครับ 7-8 ตัวต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งถือว่าใหญ่นะครับแต่ว่าถามว่าไซส์เนี่ยเขาต้องการไหมตลาดบอกตรงครับตลาดไม่ต้องการอีกนะครับเพราะว่าปลาจาดเนี่ยเวลามันยิ่งโตเท่าไหร่ก้างมันจะเยอะนะครับงั้นเขาไม่กินนะครับทีนี้เราก็เลย
แต่มันเหมือนบ่อหนึ่ง อันนั้นเสียไปละ
ปีนี้นะครับปีนี้คาดว่าจะได้ทดสอบซ้ำอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าตลาดเขาต้องการคืออยู่ที่ประมาณไซส์13ตัวกิโลนะครับ13ตัวกิโล ร้านอาหารเขาจะเอา ไปถอดเกล็ดนะครับแล้วก็ควักไส้ออกแล้วก็ ใช้วิธีการคือเป็นปลาจาดทอดกระเทียมนะครับซึ่งปลาตัวเนี้ยปัจจุบันก็คือว่ามีเท่าไหร่ก็คือไม่พอขายนะครับในร้านอาหารทั้งในพื้นที่อำเภอปัว บ้านสปันหรือพื้นที่ตัวอำเภอบ่อเกลือก็ดีนะครับขอให้มีนะครับปลากลุ่มนี้นะครับไม่พอขายแน่นอนเลยอันนี้คือสิ่งที่เราค้นพบใหม่นะครับซึ่งท่านที่รับชมนะครับก็ถ้ามีกำลังทรัพย์หรือมีการทดลองก่อนล่วงหน้าผมก็ ยินดีให้องค์ความรู้นะครับที่เราสะสมมาตลอดนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็
รอก่อน
สวัสดีครับผม
ฝนอย่าเข้าไปใกล้เอาไปใกล้มองไม่เห็น